นี่คืออาคารวิหารสังฆนิมิต อาคารวิหารสังฆนิมิตตั้งอยู่ภายในวัดพุทธนิมิต หรือวัดภูค่าว อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ อาคารวิหารสังฆนิมิตดังกล่าวคือที่เก็บพระอุรังคธาตุและพระเครื่องของหายากของมีค่าต่างๆ รวมถึงของเก่าของมีค่าของโบราณและเครื่องรางต่างๆ ของต่างๆนั้นที่เก็บรวบรวมอยู่ภายในวิหารสังฆนิมิต เป็นของซึ่งหายากแล้วมีคุณค่าทางจิตใจและคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ส่วนพระอุรังคธาตุนั้น พุทธศาสนิกชนทุกท่านทราบกันดีว่าคือกระดูกส่วนอกของพระพุทธเจ้า ซึ่งถูกบรรจุเอาไว้ในพระธาตุพนม อำเภอพระธาตุพนม จังหวัดนครพนม การเดินทางไปกราบสักการะพระอุรังคธาตุที่องค์พระธาตุพนม อาจจะทำไม่ได้ใกล้ชิดเหมือนที่วิหารสังฆนิมิต วัดพุทธนิมิตภูค่าวแห่งนี้ อาคารวิหารสังฆนิมิตคล้ายๆกับพิพิธภัณฑ์แสดงเครื่องรางของขลัง แสดงพระเครื่อง แสดงพระธาตุ พระอุรังคธาตุ แบบไกลๆ โดยเฉพาะพระอุรังคธาตุภายในวิหารสังฆนิมิตแห่งนี้ ทางวัดได้เก็บรวบรวมไว้ให้พุทธศาสนิกชนที่มีความสนใจได้กราบสักการะอย่างใกล้ชิด อาคารสังฆนิมิตเปิดให้ผู้มีความสนใจผู้มีจิตศรัทธาได้เข้าชมได้เข้าสักการะทุกวัน เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา พระสมเด็จพิมพ์ต่างๆขนาดใหญ่ถูกแขวนเอาไว้ผนังด้านนอกของอาคารสังฆนิมิตแห่งนี้ รูปปั้นแกะสลักหินทรายท้าวเวสสุวรรณและพญานาคราชห้าเศียรถูกตั้งเอาไว้ประตูด้านหน้าของอาคาร ภายในเฟรมสีแดงคือเหรียญกระสาบโบราณและธนบัตรโบราณซึ่งเป็นของหายากแล้วถูกจัดแสดงอย่างเหมาะสมและลงตัวภายในวิหารแห่งนี้ บนฝ้าภายในวิหารสังฆนิมิตถูกประดับประดาด้วยพระสมเด็จองค์เล็กๆที่ติดอยู่ในเฟรมอย่างแข็งแรงติดไว้บนฝ้าอีกชั้นหนึ่ง ภายในวิหารเป็นตู้กระจกสามารถมองเห็นเครื่องรางที่อยู่ข้างในอย่างใกล้ชิดแต่ไม่สามารถสัมผัสได้ พุทธศาสนิกชนทุกท่านที่เดินทางมายังวัดพุทธนิมิตภูค่าวแห่งนี้ สามารถเข้าชมได้ทุกคน สามารถมาเรียนรู้ได้ สามารถบันทึกภาพได้ ผนังด้านในอาคารสังฆนิมิตถูกประดับประดาด้วยเครื่องรางของขลังเต็มไปหมดทุกด้าน บนฝ้าหลังคาของอาคารเต็มไปด้วยพระสมเด็จองค์เล็กๆที่บรรจุอยู่ในเฟรมอีกชั้นหนึ่งแล้วนำขึ้นไปติดแทนแผ่นฝ้าของหลังคา ท่านที่มีความสนใจเรื่องพระอุรังคธาตุหรือพระธาตุต่างๆ ที่นี่วิหารสังฆนิมิตเหมาะอย่างยิ่งในการที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษาหาความรู้ การเดินทางมาอาคารวิหารสังฆนิมิตที่วัดพุทธนิมิตหรือวัดภูค่าวนั้นง่ายนิดเดียว วัดพุทธนิมิตหรือวัดภูค่าวตั้งอยู่ถนนอำเภอสหัสขันธ์ไปอำเภอสมเด็จ ห่างจากอำเภอสหัสขันธ์ราวแปดกิโล ห่างจากจังหวัดกาฬสินธุ์ประมาณสี่สิบกิโล จากตัวจังหวัดกาฬสินธุ์เดินทางมายังวัดพุทธนิมิตภูค่าวแห่งนี้ ถนนลาดยางตลอดสาย สำหรับพุทธศาสนิกชนท่านใดที่ไม่สะดวกที่จะเดินทางไปสักการะพระอุรังคธาตุณองค์พระธาตุพนมที่ตั้งอยู่วัดพระธาตุพนมวรวิหาร อำเภอพระธาตุพนมจังหวัดนครพนมนั้น ท่านก็มีทางเลือกอีกทางหนึ่ง คือที่วัดพุทธนิมิตภูค่าว ตำบลสหัสขันธ์ อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์แห่งนี้ ถ้าท่านเลือกเดินทางมาสักการะพระอุรังคธาตุณวิหารสังฆนิมิต วัดพุทธนิมิตภูค่าวแห่งนี้ ท่านก็จะได้กราบสักการะพระอุรังคธาตุอย่างใกล้ชิด สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการหาข้อมูลเกี่ยวกับวัดพุทธนิมิตภูข้าว ทางทีมงานได้รวบรวมทำคลิปวิดีโอหลายตอนหลายเรื่องราวสำหรับเรื่องที่เกี่ยวกับวัดพุทธนิมิตภูข้าว ท่านสามารถชมย้อนหลังในช่องของเราได้ ท่านผู้ชมท่านใดคิดว่าเคยเห็นพระอุรังคธาตุมากมายเยอะแยะขนาดนี้ และสามารถเข้าชมได้อย่างใกล้ชิด ได้สักการะอย่างใกล้ชิดแบบนี้มีที่ไหน ท่านสามารถคอมเมนต์บอกเราได้ในส่วนทีมงานเพิ่งเคยเห็นที่นี่ที่เดียว คือวัดพุทธนิมิตภูข้าวแห่งนี้ที่สามารถเข้าสักการะเข้ากราบไหว้พระอุรังคธาตุได้ใกล้ชิด แม้ว่าจะทราบกันดีว่าที่พระธาตุพนมวรวิหารในองค์พระธาตุพนมนั้นบรรจุพระอุรังคธาตุไว้มากมาย แต่ก็ไม่เคยเห็นด้วยตา และก็ไม่สามารถเข้ากราบไหว้สักการะได้ใกล้ชิดแบบในวิหารสังฆนิมิตที่วัดพุทธนิมิตภูข้าวแห่งนี้ ท่านที่เดินทางมาวิหารสังฆนิมิต ท่านต้องมีเวลา เนื่องจากว่าภายในอาคารวิหารสังฆนิมิตเมื่อเข้าไปแล้ว ทุกมุมทุกจุดทุกชิ้นล้วนน่าสนใจน่าศึกษา ท่านต้องมีเวลาได้ดูได้ศึกษา รับรองว่าเมื่อท่านได้เข้ามาในอาคารสังฆนิมิตแล้ว ท่านจะไม่อยากจะออกไปไหนเลย อยากจะอยู่ข้างในนี้ทั้งวันภายในอาคารวิหารสังฆนิมิตนั้นอากาศเย็นสบาย บรรยากาศเงียบสงบ ส่วนบรรยากาศด้านนอกอาคารนั้นก็ร่มเย็นเงียบสงบ ภายในอาคารไม่ร้อนอบอ้าว ท่านสามารถอยู่ตรงนี้ได้ทั้งวัน ทันทีที่ท่านก้าวเข้าไปในอาคารวิหารสังฆนิมิต เหมือนท่านเดินเข้าไปอีกโลกหนึ่ง ท่านจะได้พบบรรยากาศอีกแบบหนึ่ง ทึ่งท่านต้องตะลึงกับความสวยงามกับของที่อยู่ในวิหารแห่งนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ไม่กดข้ามโฆษณา ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์